สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Yamaha Tmax ironmax ปี 2016 นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าถ้าใครอยากได้ รถ clean นะครับ สีเดิมๆ สีดำด้านเดิมนะครับ ก็อย่าพลาดคันนี้ ละกันครับ มีท่อเทอร์มิ คาร์บอนนะครับ ท่อแท้นะครับ ติดมาให้ครบนะครับ เดี๋ยว รายละเอียดของรถเดี๋ยวผมจะเจาะให้อีกทีหนึ่งนะครับ รถสวยนะครับ นี่ให้ดูสภาพภายนอกรอบคันก่อนแล้วกันนะครับ รถไม่มีล้มนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชน สีสวยทั้งคัน ตัวไอรอนก็จะเป็นตัวสีดำด้านนะครับ แล้วก็เป็น โช้คทองล้อสีทองเดิมจากโรงงานนะครับ โลโก้ก็จะเป็นสีทองเช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ใส่ยาง ลายสายฟ้ามาเรียบร้อยนะครับ ทะเบียนแท้นะครับ เพราะว่ารถออกจากศูนย์บ้านเราอยู่แล้ว เบาะเดิมนะครับ กุญแจนะครับ รีโมทกุญแจสำรอง ป้ายโค้ดอยู่ครบ นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู ทุกอย่างปกติสมบูรณ์นะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์ ABS ทำงานนะครับ วิ่งความเร็วเกิน 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดับเอง คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 25,910 กิโลนะครับ สายพานเปลี่ยนไปตอน 20,000 กิโล เพราะฉะนั้นสายพานก็ใช้ได้อีก 15,000 กิโล ท่อเป็นท่อเทอร์มินะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันดู ครับ ให้ดู รอบคันแล้วกัน ไฟหน้าเป็น LED อยู่แล้วนะครับ พร้อมกับ Daylight คันนี้รถสวย รถเพิ่งเข้านะครับ สวยๆ พร้อมใช้ยางสภาพยังดีอยู่ เป็น Bridgestone Battlax SC2 นะครับ ด้านหลัง เป็น Pirelli Diablo นะครับ Rosso ตัวลายสายฟ้า ยางยังแน่นๆอยู่เลยนะครับ ออกดีมา ราคากันดีกว่า คันนี้ผมเปิดราคาเอา เล้าใจกันไปเลย 279,000 บาทเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่า 279,000 บาทเท่านั้นเนี่ยถูกมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับรถ T-Max ที่ผมยังเหลืออยู่ในสต็อกอีก 2 คันเนี่ย คันนี้รถปี 15 ไม่มี ABS นะครับ ผมขายอยู่ 28 กว่า ทำไมมันถึงแพงกว่า ทำไมคันนี้ถึงถูกกว่า อันนี้เป็นอะไรที่ลูกค้าชอบถามนะครับ รถผมขายถูกแพงตามต้นทุนที่ได้มานะครับ อันนั้นมันรถล็อกเก่านะครับ ราคาก็จะแพง อันนี้รถล็อกใหม่ ราคาก็ถือว่ามีการปรับลงมาค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะว่าตัว 530 560 ออกมาใหม่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าราคานี้สำหรับคนที่อยากได้ตัว Tmax ironmax เนี่ย รถสีดำด้านเนี่ยต้องโดนนะครับ มีท่อมาให้เรียบร้อย ชุดท่อเสียคาร์บอนชุดนี้ก็อยู่ประมาณเกือบ 40,000 บาทแล้วครับ เพราะฉะนั้นตัวรถเหลือไม่กี่ตังค์เอง แล้วก็รถสวยพร้อมใช้ ครับ เดี๋ยวให้ดูใต้เบาะกัน นะครับ โช้คอัพเดิมยังทำงานได้ดีอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดโช้คอัพไม่ดีผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ขอบยางเดิมพรมเดิมอยู่ครบน็อตเดิมทุกจุดนะครับไม่มีการขยับนะครับ แล้วก็กุญแจ ยังสภาพกริบรถสวย ช่องเก็บของอยู่ครบ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับก็ถ้าสนใจยังไงก็มาติดต่อสอบถามได้ที่ร้านตาเบิ้ล 0834414111 นะครับแล้วก็ที่ร้านก็ยังมีรถให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับถ้าเกิดสนใจยังไงก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้นะครับ แบบ เดี๋ยว จะมีตัว Tmax SX เข้ามาเพิ่มนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามที่หน้า Facebook หรือหน้าเพจร้านตาเบิ้ลไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ